สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยเอาเงิน 500,000 โดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่นนะคะ ใช้แค่ เสื่อใช่ไหมใช้แค่เสื่อผืนเดียวก็คือได้เลยนะคะไปดูวิธีกันเลยค่ะ ก็คือนะคะให้มาที่ตรงนี้นะ ตามเราไปเลยนะคะ ให้มาที่ตรงนี้ แล้วก็ให้เดินขึ้นไปชั้นสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ที่นี่เลยนะคะ เดินขึ้นไปชั้นสุดท้ายเลยนะ เดินขึ้นไปเลยค่ะ ง่ายมากๆนะคะ อันนี้ก็บอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ แต่ถ้าคนที่รู้แล้วก็อ่าฮะไม่เป็นไรค่ะ ก็เดินขึ้นไปรีบๆหน่อยนะคะ เดินขึ้นไปเลยนะ นี่ค่ะ อีก2หรือว่า1ชั้นนี่แหละ นี่นะคะก็จะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะไป มาในห้องนี้นะคะ ทุกคน 500,000 บาท เราไม่ต้องไปฆ่าคนที่ตัวใหญ่ๆนี้นะคะ เพราะไม่นั้นเนี่ยเราอาจจะบาดเจ็บหรืออาจจะไม่ได้ เราจะสอนวิธีง่ายๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กดไปตรงนี้นะคะ กดไปตรงนี้แล้วก็ให้กดที่อันที่2ค่ะ อันนั้นนะคะ เสื่อหรือว่าอะไรสักอย่างที่นั่งเหรอ นี่นะคะ แล้วก็ให้ไปออกไปได้เลยค่ะ นี่นะคะอุ้ยหลุดแมปขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ขึ้นไปข้างบนนะคะ ทุกคน ก็คือที่นี่เลยนะ มันหลุดอะ แต่คือมันได้นะคะ ทุกคน มันเป็นบางครั้งเท่านั้น นี่นะคะ เราก็เข้ามาได้แล้วนะคะ ใช้เสื่อเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ต้องไปเอาใครมานะคะ ใช้เสื่อเหมือนเดิม แล้วก็ให้กดแล้วก็ขยับเขยื้อนนะคะ ขยับเขยื้อนให้มันไปที่เงินนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ 500,000 บาทนะคะ คือดีมากๆ โอเคนะคะสำหรับวิธีนี้ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์แล้วก็ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากให้ทำคลิปแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย แต่ก่อนที่จะบ๊ายบายเนี่ย ขอไปชนสัก2ที 1 2 3เพลเลเลง